สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ และสวัสดีเพื่อนๆคนที่รักบอนไซมะพร้าวนะครับ วันนี้ผมจะพามาให้ดูบอนไซมะพร้าวของผมนะครับ อันนี้ที่ผมฟอร์มไว้ขึ้นเขียงไว้หลายรอบนะครับ แต่ต้นนี้ผมขึ้นเขียงไม่กี่รอบครับ พอดีฟอร์มต้นมันแคระอยู่พอดีครับ สวยเลยครับ มาดูต้นต่อไปเลยครับ ต้นนี้ก็ฟอร์มกำลังสวยใบสั้นๆ ต้นนี้ก็ฟอร์มแคระครับดูครับ ผมจะพามาให้ชมครับแค่เป็นแนวทางผมจะไม่บอกว่าทำยังไงแบบไหนครับ เพราะเพื่อนๆก็คงจะทำกันเป็นกันแล้วนะครับ นี่โคนใหญ่สวยครับ นี่ใบจริงก็มา แต่คนไหนที่ว่าอยากจะรู้ว่าทำแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ของผมจะใช้วิธีทดใบครับ ทดใบจนว่าก้านนี้มันสั้นครับ แต่ใบนี้ยังไม่ใช่นะครับ ใบนี้เดี๋ยวทดออกอีกก็จะสั้นสั้นมากๆเลยครับ โคนก็ใหญ่ครับดูครับโคนนี่อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องตัดออกอีกนะกาบนี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวเรารอตรงนี้แข็งแรงก่อน ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ